ผมเชื่อว่าคนที่ดู How to Train Your Dragon ส่วนใหญ่ก็น่าจะคิดว่าเหล่ามังกรทั้งหลายที่เราเห็นกันในเรื่องพวกมันจะต้องแข็งแกร่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและไร้เทียมทานจนมนุษย์ไม่สามารถสู้กับพวกมันได้แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกมันก็มีจุดอ่อนด้วยเหมือนกันไม่ได้ไร้เทียมทานอย่างที่หลายคนคิดงั้นในคลิปนี้เราก็จะมารวบรวมจุดอ่อนที่หากโดนเข้าไปก็อาจเจ็บหนักหรือเสียชีวิตได้เลยของเหล่ามังกรกันครับ ผมเชื่อว่าคนที่ดูเรื่องนี้มาก็น่าจะสงสัยว่าทำไมพวกมังกรถึงกลัวปลาไหลโดยคำตอบก็คือถ้ากินเข้าไปมันจะหลอนครับซึ่งก็มีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วโดยตอนนั้นฮิคคับต้องหาส่วนผสมเพื่อปรุงยาและเอาไปรักษาคนทั้งหมู่บ้านซึ่งปลาไหลก็คือหนึ่งในนั้นเขาเลยต้องไปจับมาแต่ก็เสียท่าพวกมันและตกลงไปในน้ำเขี้ยวกุดเลยต้องลงไปช่วยจนเผลอกลืนปลาไหลลงท้องทั้งๆที่มังกรส่วนใหญ่ไม่กล้าแตะพวกมันด้วยซ้ำซึ่งหลังจากนั้นมันก็เริ่มออกฤทธิ์ทำให้เสียสติมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและดุร้ายเหมือนกับสัตว์ป่าเขี้ยวกุดที่รู้ว่าควบคุมตัวเองไม่ได้จึงรีบหนีไปให้ไกลที่สุดเพราะไม่อยากทำลายฮิคคับซึ่งนอกจากอาการที่กล่าวมามันก็ยังช่วยขยายประสาทสัมผัสคล้ายกับตอนที่ซูเปอร์แมนพลังตื่นในช่วงแรกๆแถมยังพ่นไฟได้เกินขีดจำกัดของตัวเองและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดจนฮิคคับที่ตามมาช่วยได้รับบาดเจ็บและสลบไปพอตื่นขึ้นมาก็เจอกับฟิชเลกพวกเขาเลยทำกับดักเพื่อจับเขี้ยวกุดซึ่งก็ไปเจอมันอยู่อีกที่ฮิคคับจึงได้ขี่มันกลับมาตรงจุดที่วางกับดักด้วยความทุลักทุเลจนสามารถจับมันได้ซึ่งพวกเขาก็ปรุงยาทำให้เจ้าเขี้ยวกุดอ้วกปลาไหลออกมาจนกลับมาได้สติอีกครั้งซึ่งมีแค่มังกรเพลิงสลาตันเท่านั้นที่กินปลาไหลชนิดนี้เป็นอาหารแถมยังช่วยเพิ่มพลังให้อีกด้วยและยังมีมังกรสายพันธุ์อื่นที่ก็สามารถกินปลาไหลได้เหมือนกันอย่างเพมรณะหรือสายฟ้าทมิฬซึ่งปลาไหลที่เราพูดไปเมื่อกี้มันก็จะถูกเรียกว่าปลาไหลบัดไวที่มีลายสีแดงอยู่บนตัวนอกจากนี้แล้วมันก็ยังมีอีกหลายพันธุ์เลยนะครับแต่ว่ามันจะมีปลาไหลอยู่ชนิดหนึ่งที่สามารถกินมังกรเป็นอาหารได้โดยมันจะถูกเรียกว่าปลาไหล Giant Screaming พวกมันมีขนาดที่ใหญ่โตจนเทียบเท่าหรือมากกว่ามังกรบางสายพันธุ์โดยพวกมันจะอยู่รวมกันเป็นฝูงมีความแข็งแกร่งที่สามารถจมเรือได้ทั้งลำซึ่งเหล่านักขี่มังกรก็เคยเผชิญหน้ากับพวกมันและเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะด้วยจำนวนที่มากและขนาดตัวที่ใหญ่กว่าปลาไหลทั่วไปหลายเท่าถ้าสู้กับพวกมันในน้ำก็แทบจะไม่มีโอกาสชนะเลยซึ่งพวกมันเนี่ยยังสามารถขึ้นมาอยู่บนบกได้ด้วยนะครับโดยครั้งแรกที่เจอพวกฮิคคับก็สามารถหนีรอดมาได้และนอกจากความสามารถที่กล่าวไปมันยังปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้ด้วยนะครับซึ่งแม้แต่มังกรพันธุ์ใหญ่ที่อาศัยอยู่ในน้ำอย่างพญาเดือดก็ยังไม่อยากสู้กับมันเลยนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดสำหรับพวกมังกรเลยก็ว่าได้ซึ่งนอกจากสิ่งมีชีวิตอย่างพวกปลาไหลที่มีอิทธิพลเชิงลบต่อเหล่ามังกรอีกสิ่งหนึ่งที่ร้ายแรงไม่แพ้กันก็จะเป็นพืชบางชนิดอย่างรากมังกรเป็นพืชที่มีสีเขียวอ่อนและมักจะอยู่ใต้ดินซึ่งก็มีตัวอย่างด้วยเหมือนกันว่าจะมีผลยังไงกับพวกมังกรโดยตอนนั้นหลังจากที่เหล่านักขี่มังกรได้ก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นในหมู่บ้านเลยโดนสโตอิกสั่งลงโทษให้มาขุดดินแต่ก็ได้ไปเจอกับรากมังกรที่ฝังอยู่ใต้นั้นจึงทำให้เขี้ยวขอกับพายุหนามเสียสติและเข้าต่อสู้กันเองเพราะมันมีฤทธิ์ในการกระตุ้นสัญชาตญาณดิบและความก้าวร้าวของพวกมังกรจนแอสทิดกับสน็อตเลาที่เป็นเจ้าของต้องเข้าไปหยุดพวกมันแล้วจับพวกมันแยกออกจากกันซึ่งมังกรทุกตัวก็ไม่สามารถเข้าใกล้มันได้เลยแต่ก็ไม่ใช่มังกรทุกสายพันธุ์ที่จะเกิดคลุ้มคลั่งเพราะแหนมคึกจะไม่ได้รับผลนะครับจึงทำให้บึกถึกต้องเอามันไปทิ้งกลางทะเล ซึ่งนอกจากนี้มันก็ยังเอาไปใช้อย่างอื่นได้ อย่างการเอาไปทำเป็นยาพิษ เพื่ออาบไว้บนอาวุธ แบบที่พวกนักล่ามังกรใช้กัน มันสามารถทำให้มังกรที่โดนยิงสลบได้แทบจะในทันที โดยในขั้นตอนการผลิตมันก็ไม่ได้ซับซ้อน ขั้นตอนแรกเก็บแกนหลักขนาดใหญ่ของต้นรากมังกร แล้วสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ โดยการใช้ขวาน จากนั้นให้นำชิ้นส่วนของรากไปต้มในหม้อขนาดใหญ่ โดยคาดว่าน่าจะต้มพร้อมกับน้ำจนได้ออกมาเป็นของเหลวสีเขียวข้น ขั้นตอนต่อมาจุ่มลูกศรลงในยาพิษนั้น แล้วปล่อยให้มันแห้ง ซึ่งต้องระมัดระวังในการวางลูกศรทีละดอก และขั้นตอนสุดท้าย ลูกศรที่อาบยาพิษแล้วจะถูกเก็บไว้ในกล่องพร้อมใช้งาน และนอกจากของเหลว มันก็ยังเอาไปใช้ทำเป็นก๊าซพิษได้อีกด้วย ซึ่งก็มีผลกับมนุษย์ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง โดยในเรื่องก็มีการบอกเอาไว้ว่าส่วนผสมในการทำยาแก้พิษจะต้องใช้หญ้าขม ต้นเฟิร์นไฟ น้ำสะอาด และดอก Purple Oleander หลังจากที่กินเข้าไปแล้ว มังกรจะมีอาการคลั่งเล็กน้อย ในระหว่างที่ยาออกฤทธิ์ ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่พืชชนิดเดียวที่ส่งผลร้ายต่อพวกมังกร โดยพืชชนิดนั้นมันก็คือดอก Blue Oleander ดอกไม้สีฟ้าที่ดูสวยงาม แต่มันดันเป็นพิษกับสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งก็รวมไปถึงมังกรด้วยนะครับ โดยตอนที่พวกนักขี่มังกรได้เจอกับมันครั้งแรก ก็คือตอนที่มีคนคนหนึ่งได้เอามันมาปลูกไว้ โดยตอนนั้นพ่อค้าวานิชโยฮันได้เดินทางมาขายของที่เบิร์ก ซึ่งมิลดูตาแก่ในหมู่บ้านที่ไม่ชอบพวกมังกร ก็ได้สั่งดอกไม้ชนิดนี้มา และแอบมาปลูกไว้กลางหมู่บ้าน ซึ่งก็ผ่านไปไม่นาน มังกรทุกตัวในหมู่บ้านก็เริ่มป่วย ตอนแรกทุกคนก็คิดว่าเป็นเพราะสินค้าที่ไปซื้อมา ฮิคับเลยบอกให้ทุกคนเอาของไปทิ้งให้หมด แต่มังกรก็ยังไม่หายป่วย จนกระทั่งพวกเขาได้สังเกตเห็นดอก Blue Oleander จึงได้รู้ต้นตอของอาการป่วย พวกเขาจึงไปเค้นถามมิลดู แต่ตาแก่ก็ไม่ยอมรับ เลยต้องมาหาวิธีรักษา ซึ่งก็ต้องใช้พิษจากพญาเดือด เพราะมันกินดอกไม้ชนิดนี้เป็นอาหาร พิษของมันจึงใช้เป็นเซรุ่มได้ พวกเขาได้โรยดอกไม้เพื่อล่อมันมา และเข้าต่อสู้กับมัน สโตอิกและกอบเบอร์ได้ช่วยกันดึงไม่ให้มันหนี แต่แรงมันก็เยอะเกินไป จนพวกเขาเอาไม่อยู่ และเกือบจะพลาดท่า แต่พญาเดือดที่เห็นดอกไม้ติดอยู่ที่ก้นมิลดู มันจึงได้งับเข้าให้ แล้วกลับลงน้ำไป พวกเขาเลยต้องดูดพิษออกมาจากก้นเหี่ยวๆของมิลดู ซึ่งนั่นก็เป็นภาพที่อุจาดตาที่สุดในชีวิตของกอบเบอร์ แต่ก็เป็นการเสียสละเพื่อรักษาพวกมังกร ช่างน่านับถือยิ่งนัก โดยอาการป่วยของมังกรที่เกิดจากดอก Blue Oleander ในขั้นแรกมังกรจะเริ่มจามก่อน หลังจากนั้นอาการป่วยก็จะเริ่มตามมา และถึงแม้มังกรจิ๋วจี๊ดจะแพ้ดอกไม้ชนิดนี้เหมือนกัน แต่มันกลับถูกดอกไม้ดึงดูดให้เข้าไปหา ซึ่งก็ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าเพราะอะไร และจุดอ่อนอย่างต่อมาก็ยังเกี่ยวกับพืชอยู่นะครับ โดยมันจะถูกเรียกว่าเถาวัลย์มังกร เป็นไม้เลื้อยที่มีหนามปกคลุม และมีพิษที่ร้ายแรง หากพิษเข้าสู่ร่างกาย ก็อาจจะทำให้ล้มป่วยหรือตายได้เลย ซึ่งก็เป็นอันตรายกับพวกมังกรด้วยนะครับ มันสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และสิ่งที่อันตรายที่สุด คือพวกมันเป็นพืชที่กินเนื้อ สามารถใช้เถาวัลย์เป็นอาวุธพันตัวเหยื่อ โดยพวกฮิกครับได้เจอมันอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งที่ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์มังกร และพวกเขาก็ได้เข้าไปช่วยคนกลุ่มหนึ่งไว้ ก่อนที่จะโดนเถาวัลย์จับกิน ซึ่งในตอนนั้นก็มีเถาวัลย์ติดมากับอานของฮิกครับ แล้วพอรู้ตัวอีกที มันก็โตพอที่จะรัดตัวเจ้าเขี้ยวกุด แอสติดที่เห็นจึงได้รีบตัดมันทิ้ง แต่ก็สายเกินไป เพราะเขี้ยวกุดได้รับพิษเข้าสู่ร่างกาย จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็มีมังกรซิลสแปนเนอร์ที่อยู่แถวนั้นเข้ามาช่วย ซึ่งถ้าโดนพิษเถาวัลย์เข้าไป ทางเดียวที่จะรักษาได้ คือต้องให้ซิลสแปนเนอร์ดูดพิษออกให้เท่านั้น เพราะพวกมันมีภูมิคุ้มกันต่อพิษ ซึ่งก็เป็นมังกรชนิดเดียวที่กินเถาวัลย์พวกนี้เป็นอาหาร เพื่อป้องกันไม่ให้มันแพร่กระจายไปสู่ที่อื่น เป็นการควบคุมประชากรเถาวัลย์ซึ่งจุดอ่อนในช่วงหลังๆเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนต้องรู้สึกประหลาดใจอย่างแน่นอน ว่าพวกมันแพ้อะไรแบบนี้ด้วยหรอ รอดูในช่วงท้ายคลิปได้เลย และไหนๆก็พูดถึงพิษกันแล้ว จะไม่พูดถึงเจ้าตัวนี้ก็คงไม่ได้ กับจุดอ่อนต่อมา อย่างพิษของมังกรพิษพญายม โดยพิษของมังกรสายพันธุ์นี้ มันก็ถือว่าอันตรายมากสำหรับคนและมังกร ซึ่งปกติแล้วการที่มังกรได้รับพิษจากการโจมตีของมัน ก็ถือว่าอันตรายมาก เพราะการโจมตีครั้งแรกจะทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตและสงบลง การโจมตีครั้งที่สองจะทำให้รู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส และการโจมตีครั้งที่สามจะทำให้ร่างกายของเหยื่อติดพิษและเตรียมลาโลกได้เลย แต่ความอันตรายมันยังไม่หมดแค่นั้น เพราะถ้าหากพิษของพวกมันตกอยู่ในมือนักล่ามังกรเก่งๆ อย่างกริมมัว ตัวร้ายจากภาคสามก็สามารถเอาไปใช้เพื่อควบคุมมังกร โดยการฉีดพิษเข้าสู่ร่างกายด้วยสายรัดที่ติดบนหัว ซึ่งพวกมันก็จะเชื่อฟังคำสั่งของคนผู้นั้น โดยที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน ก็คือตอนที่เพลิงนวลโดนพิษนี้เข้าไป มันก็โดนควบคุมโดยสมบูรณ์ ซึ่งแม้แต่พวกมังกรพิษพญายมเอง ก็โดนพิษของตัวเองควบคุมได้เหมือนกัน และเป็นเหตุผลที่พวกมันมารับใช้กิมมัวนั่นเอง นับว่าเป็นพิษที่อันตรายมาก ทั้งกับคนและมังกรเลยนะครับ และจุดอ่อนอย่างต่อมากับเห็บพญายม มันมีลักษณะเป็นหนอนที่มีปีก โดยมันจะเกาะอยู่ตามหัว คอ หรือว่าไหล่ของมังกร มันสามารถกัดได้โดยที่มังกรไม่รู้ตัว ด้วยการทำให้รู้สึกชา โดยมันจะปล่อยสารที่ทำให้มังกรรู้สึกมีพลัง แต่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะออกฤทธิ์ ซึ่งก็จะทำให้มังกรเกิดบ้าคลั่ง และโจมตีสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่เจอ ยกเว้นผู้ที่โดนควบคุมเหมือนกัน สังเกตได้จากการที่มังกรตัวนั้นมีน้ำลายฟูมปาก และสีก็จะต่างกันไปในแต่ละตัว โดยตอนที่เหล่านักขี่มังกรได้เจอกับพวกมันเป็นครั้งแรก ก็คือตอนที่พวกเขาได้ไปพักร้อนกันที่เกาะแห่งหนึ่ง หลังจากที่ทำงานกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อย พวกเขาได้ลงไปเล่นน้ำกันเพื่อผ่อนคลาย แต่บนเกาะนั้นมันก็มีเห็บพญายมอยู่ด้วย เลยทำให้เหล่ามังกรโดนพวกมันเข้าควบคุม และออกไล่ล่าพวกเขา ยกเว้นเขี้ยวกุดที่ยังไม่โดน พวกเขาเลยต้องหนี แต่สุดท้ายแล้วเขี้ยวกุดมันก็เริ่มออกอาการ ทับนัดที่ไม่รู้จะทำยังไง เลยได้โยนเกลือใส่ ซึ่งก็ทำให้เขี้ยวกุดกลับมาเป็นปกติ และได้รู้ว่าพวกเห็บพญายมมันแพ้เกลือนั่นเอง พวกเขาจึงได้ล่อมันไปที่ทะเล และช่วยจัดการพวกเห็บไปได้ในที่สุด ซึ่งในเกม School of Dragon ตัวละครอย่างนิโคลัส สตอมฮาร์ดก็ได้นำพิษของพวกมันมาสกัดทำเป็นอาวุธในรูปแบบของก๊าซ ซึ่งทำให้สารนั้นสามารถเข้าสู่ร่างกายมังกรได้ง่ายขึ้น ซึ่งผลข้างเคียงก็เหมือนกับตอนที่มังกรโดนเห็บพญายมกัดเลยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยถึงผมจะบอกว่ามังกรโดนพวกเห็บพญายมควบคุม ซึ่งมันก็ไม่ใช่การควบคุมโดยสมบูรณ์ แต่เป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณดิบออกมา เหมือนกับตอนที่ยังเป็นสัตว์ป่ามากกว่า แต่ว่าจุดอ่อนอย่างต่อมาเนี่ยมันจะเป็นการควบคุมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือการโดนสะกดจิตจากสายพันธุ์ของ Bewilderbeast แบบที่ดาโก้บัตวิดสั่งการให้มันควบคุมฝูงมังกรของวอลกาแบบในเหตุการณ์ภาคสอง โดยตอนนั้นดาโก้ได้เจอรังของวอลกาจึงได้ยกทัพใหญ่บุกมาหาถึงที่ เพื่อจะมาล้มตัวจ่าฝูงแล้วชิงมังกรที่อยู่ใต้อานัตมาเป็นของตัวเอง ซึ่งเขาก็พาจ่าฝูงอีกตัวมาด้วย เพื่อท้าชิงตำแหน่ง จนกลายเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ศึกการต่อสู้ระหว่างกองทัพมังกรทั้งสองฝ่าย ซึ่งการต่อสู้ก็กินเวลาไปสักพัก บีวิเดอร์บีของฝั่งดาโก้ก็สามารถจัดการจ่าฝูงลงได้ และควบคุมมังกรทุกตัวที่อยู่ในสมรภูมิ ซึ่งก็รวมไปถึงเจ้าเขี้ยวกุด และดาโก้ก็สั่งให้มันส่งฮิคคับไปเฝ้าโอดิน แต่สโตอิกก็วิ่งมารับแทน จนต้องจบชีวิตลง โดยที่เขี้ยวกุดไม่สามารถขัดขืนได้เลย และไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป ซึ่งนี่แหละครับ คือความโหดของ Bewilderbeast ที่สามารถสั่งการมังกรเป็นร้อยตัวได้ในเวลาเดียวกัน แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่าง ที่ไม่สามารถควบคุมมังกรบางตัวได้ เช่น มังกรที่มีจิตแข็งมากพอที่ต้องทำเพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรัก ซึ่งเขี้ยวกุดเนี่ยก็เคยหลุดจากการควบคุมเพื่อปกป้องฮิคคับด้วยเหมือนกัน หรือจะเป็นมังกรเด็กส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้รับผลจากการสะกดจิต เพราะสมองกำลังพัฒนาอยู่ ซึ่งมันก็จะมีมังกรอยู่สายพันธุ์หนึ่งที่จะไม่ถูก Bewilderbeast ควบคุม นั่นก็คือ Bubble Gill จากซีรีส์ Dragon Resist Rider ซึ่งด้วยเหตุใดผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เนื่องจากว่าพวกมันสามารถต้านทานพลังของ Alpha Crystal ที่มาจากส่วนด้านหลังของ Bewilderbeast จึงมีความเป็นไปได้ว่าพวกมันก็อาจจะไม่โดนควบคุมด้วยเหมือนกัน เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้รู้จุดอ่อนที่มาจากสิ่งรอบตัวกันไปแล้ว งั้นเราก็มาดูอันที่เป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของพวกมังกรกันบ้างดีกว่า โดยอย่างแรกเลย นั่นก็คือบริเวณใต้ท้อง ที่ในส่วนนี้จะมีความบอบบางเป็นพิเศษ หากโดนโจมตีเข้าตรงส่วนนี้ ก็อาจจะทำให้บาดเจ็บมากกว่าส่วนอื่นๆ แต่ถึงผมจะพูดอย่างนั้น แต่เราก็แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นเลย เพราะมันเป็นส่วนที่มีการป้องกันสูงมาก โดยจะต้องผ่านกรงเล็บและปีกของมังกรไปให้ได้ซะก่อน ซึ่งก็ถือว่ายากมากๆ มังกรมันคงไม่ยืนเฉยๆให้ยิงได้หรอกครับนอกจากนี้แล้วก็ยังลงไปถึงบริเวณคอ ซึ่งน่าจะเป็นศูนย์รวมประสาทของมังกร ที่แค่จิ้มหรือเกาแรงๆ ก็ทำให้พวกมันขยับตัวไม่ได้ไปชั่วคราว จนถึงขั้นล้มไปเลย โดยตัวอย่างที่มีให้เห็น นั่นก็คือตอนที่ฮิกคับได้เล่นกับเจ้าเขี้ยวกุดจนรู้จุดอ่อนในส่วนนี้ หรือตอนที่เพิงเมคาโดนเข้าไปก็ไม่ต่างกัน ซึ่งมันก็คล้ายกับบริเวณปลายคาง หรือขมับของมนุษย์ตอนที่โดนชกจนหลับนั่นแหละครับ และที่ความที่พวกมังกรมีประสาทการรับเสียงที่ดีมาก จนสามารถรับคลื่นเสียงบางอย่าง ที่หูของมนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้อย่างตอนที่ Bewilderbeast จะสะกดจิตมังกรตัวอื่น ก็จะมีการสั่นของหนวดบริเวณใบหน้า จนเกิดขึ้นเสียงบางอย่างที่มีผลกับพวกมังกรเท่านั้น ซึ่งนี่ก็อาจเป็นการอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงควบคุมมนุษย์ไม่ได้ ก็เพราะว่าหูของมนุษย์ไม่สามารถรับคลื่นเสียงตรงนี้ได้นั่นเอง ซึ่งนอกจากการรับคลื่นเสียงบางประเภทได้แล้ว ถ้าเกิดได้ยินเสียงที่ดัง ก็อาจจะทำให้เสียสมาธิจนไม่สามารถโฟกัสเป้าหมายได้ อย่างในเหตุการณ์ภาคหนึ่ง ตอนที่ฝึกสู้กับแหนมคึก พวกฮิคคับก็ใช้การเคาะโล่เพื่อรบกวนสมาธิ จนทำให้มึนไปชั่วขณะ และหยุดการเคลื่อนไหวของมันได้นั่นเอง ซึ่งนอกจากการได้ยินแล้ว บางสายพันธุ์ก็จะมีจุดอับสายตา ที่จะมองไม่เห็นบางมุม หรือบางจุดอยู่ด้วยนะครับ อย่างเพอร์เมคา ที่จะมองไม่เห็น ถ้าสิ่งนั้นอยู่ใกล้หน้าของมันมากเกินไป เพียงแค่เรายืนอยู่เฉยๆ มันก็ไม่รู้แล้วว่าเรายืนอยู่ตรงนั้น ทำให้ส่งเสียงดังให้มันได้ยิน แบบที่คู่แฝดทำ และอย่างที่กอบเบอร์เคยบอกไว้ ว่ามันอาจจะอับที่ตา แต่หูมันไม่ได้อับด้วย ซึ่งจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งที่พวกมันต้องใช้ป้องกันตัว นั่นก็คือการพ่นไฟ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีขีดจำกัดในการโจมตีที่ต่างกันออกไป อย่างตัวของเพลิงนินก็จะอยู่ที่ หก ครั้ง ถ้าครบแล้วก็จะต้องรออีกสักพัก ถึงจะกลับมาพ่นได้ใหม่ เหมือนกับการ reload กระสุนปืน เป็นอาการหมดไฟแบบจริงๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าพ่นไม่ได้แล้ว ความน่ากลัวของมันก็จะลดลงไปเยอะเลย แต่บางตัวเนี่ยก็อาจจะสูญเสียความสามารถในการใช้ไฟไปเลยนะครับ ซึ่งตัวอย่างก็จะมีให้เห็นจากเขี้ยวขอมังกรของสนอตเล้าโดยตอนนั้นเขี้ยวขอที่ฝึกอย่างหนักจนแทบไม่ได้พัก ก็ทำให้มันป่วยและจุดไฟไม่ได้ สนอตเล้าที่เป็นห่วงเลยอยู่ดูแลมันอย่างใกล้ชิด จนพ่อเขามาเห็นแล้วพูดเชิงเปรียบเปยว่าสำหรับนักรบไวกิ้งถ้าดาบเล่มไหนที่มันลับไม่คมไม่ได้แล้ว เราก็ต้องทิ้งมันไปแล้วหาดาบเล่มใหม่เหมือนกับตัวมังกร ซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ทำให้คนอย่างสนอตเล้าถึงกับร้องไห้เลยนะครับเพราะเขาไม่อยากเสียมันไป ซึ่งฟิชเล็กก็เจอวิธีรักษาโดยการใช้หนอนเพลิง เพื่อจุดไฟกลับมาอีกครั้ง แต่มันก็ไม่ได้ผล พวกเขาเลยต้องไปยังเกาะแห่งหนอนเพลิง โดยใช้พวกมันนำทางไป เพราะยิ่งใกล้พวกเดียวกันเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งสว่างมากขึ้น ซึ่งสนอตเล้าที่รู้สึกผิด เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขี้ยวขอป่วย เลยบุกเข้าไปในรังของหนอนเพลิง และขโมยบ้านมันมา เลยโดนนางพญาหนอนเพลิงไล่ล่า ซึ่งเขี้ยวขอมันก็ไม่ยอมกิน แล้วคืนให้นางพญาเพราะต้องการปกป้องสนอตเล้าซึ่งนางพญาที่เห็นแบบนั้นเลยยอมช่วยจุดไฟให้ จนเขี้ยวขอกลับมาเป็นปกติ เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าพวกเขารักกันมากขนาดไหน และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าสิ่งที่เป็นจุดแข็งที่พวกมังกรส่วนใหญ่ใช้เป็นอาวุธหลักในการต่อสู้ อย่างไฟเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนร้ายแรงของพวกมันด้วย ใช่แล้วครับ ทุกคนฟังไม่ผิด พวกมังกรเนี่ยแพ้ไฟ นั่นก็เป็นเพราะว่าถึงแม้ผิวหนังภายนอกของพวกมันจะทนความร้อนมากขนาดไหน แต่อวัยวะภายในกลับไม่ได้ทนเหมือนภายนอก จึงทำให้ถ้าเกิดโดนมังกรอีกตัวพ่นไฟอัดใส่ปาก พวกมันก็จะได้รับบาดเจ็บยิ่งกว่าโดนผิวหนังชั้นนอก หรืออาจจะไหม้จากภายในเลยก็ได้ ซึ่งตัวอย่างที่มีให้เห็นนั่นก็คือตอนที่เขี้ยวกุดในต่อสู้กับราชันแดง เขี้ยวกุดก็อาศัยจังหวะในช่วงที่มันพ่นไฟ แล้วชิงพ่นไฟอัดใส่ปากมันก่อน จนมันได้รับบาดเจ็บจากภายใน และเป็นการขัดขวางการโจมตีอีกด้วย ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกมังกรรู้สึกเจ็บปวดได้มากที่สุดแล้วนะครับ และจุดอ่อนทั้งหมดที่ทุกคนได้ฟังกันมา ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น โดยในคลิปนี้จะเป็นเพียงการรวบรวมจุดอ่อนที่มังกรส่วนใหญ่จะมีเหมือนกัน ยังไม่ได้นับรวมจุดอ่อนยิบย่อยของมังกรแต่ละสายพันธุ์ ถ้ายังขาดข้อไหนอีกก็ช่วยคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรครับ ผมรออ่านอยู่